สวัสดีครับ วันนี้ร้าน ok watch นะครับจะมาแนะนำการใช้งานนาฬิการุ่น KT18 PRO นะครับจะแนะนำการใช้งานตัวนาฬิกานะครับ ตัวนาฬิกานะครับจะประกอบด้วยด้านข้างนะครับ จะเป็นช่องใส่ซิมนะครับรองรับซิม เอ เอส ดี แท็ก ทู นะครับปุ่มนะครับจะด้านข้างจะมี สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มด้านบนนะครับ จะเป็นปุ่มสัญญาณ เอส โอ เอส นะครับ วิธีการใช้นะครับให้คุณลูกค้ากดค้างไว้นะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า วิจะขึ้นหมายเลขฉุกเฉินนะครับ ถ้ายังไม่ได้ตั้ง เอส โอ เอส นะครับ จะโชว์เป็นหมายเลขฉุกเฉินนะครับ แต่ถ้ามีการใส่เบอร์โทรที่แอปพลิเคชันแล้วนะครับ จะเป็นการโทรออกหาผู้ปกครองนะครับ ปุ่มด้านข้างนะครับ ตัวนี้ด้านล่างจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ หรือปุ่มพักหน้าจอนะครับ ตัวนาฬิกานะครับก็จะประกอบด้วยจะมีกล้องนะครับ ด้านบนนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ด้านหน้าหนึ่งตัวนะครับ จะมีกล้อง สอง กล้องนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีเลข คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จนะครับ ก็คือจะเป็นแบบแม่เหล็กดูดนะครับ หน้าจอนาฬิกานะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบได้ วิธีการใช้ครับลูกค้ากดไว้นะครับ กดค้างไว้นะครับ สามารถเลือกรูปแบบได้ ถ้าต้องการรูปแบบสมมุติอยากได้การ์ตูนตัวนี้ปุ๊บกดที่หน้าการ์ตูนนะครับ จะมีการก็จะเปลี่ยนตามที่เราต้องการนะครับ อยากดูสัญญาณเครือข่ายนะครับ กดใช้นิ้วรูดลงนะครับ ก็จะมีสัญญาณ สี่จี ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกนะครับ มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth นะครับมาดูหน้าแรกของตัวแอปพลิเคชันที่ตัวนาฬิกานะครับ เมนูแรกนะครับจะเป็นเมนูโทรศัพท์นะครับ สามารถกดตัวเลขเป็นพิมพ์ได้เหมือนมือถือเลยนะครับ เมนูตัวต่อมานะครับ เมนูการตั้งค่านะครับ ก็จะมีการตั้งค่าเครือข่ายมือถือนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องตั้งอะไรนะครับ เราไปดูที่ roaming นะครับ ให้ติ๊กถูกนะเปิด roaming แค่นั้นพอ ตัวอื่นไม่ต้องตั้งค่านะครับ ตัวที่สองนะครับ เมนู Wi-Fi นะครับ เลือกเชื่อมต่อได้เลยครับ เหมือนมือถือเลยนะครับ คุณลูกค้าอยากเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ใช้รหัสอะไรนะครับ สามารถต่อได้เหมือนมือถือเลยนะครับ ปิดเปิดได้ปกตินะครับ ตัวต่อมานะครับบลูทูธตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้สำหรับเชื่อมต่อพวกหูฟังนะครับ หูฟังหรือตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็คือเป็นลำโพงนะครับก็ได้นะครับ การตั้งค่าหน้าจอล็อกนะครับ ก็จะมีเป็นการแบบสแกนใบหน้า หรือจะเป็นแบบว่าตัวรหัสล็อกนะครับ สามารถเลือกตั้งได้เลย ในกรณีที่ตั้งรหัสแล้วนะครับ ให้คุณลูกค้าจำได้ ถ้าจำไม่ได้เนี่ยต้องล้างเครื่องนะครับ ซึ่งทาง ช่างของเราก็จะไม่สามารถที่จะรู้รหัสของลูกค้านะครับ ปริมาณตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มระดับเสียงนะครับ ก็จะมี ระดับนะครับที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราได้ที่ต้องการแล้วเราก็ปัดออกนะครับมันจะมี ในเสียงในการปลุกนะครับเสียงปริมาณสื่อกับพวก พวกเพลงพวกอะไร entertainment ปริมาณแหวนก็คือจะเป็นการพวกเสียงเข้าครับ ตัวต่อมานะครับ สว่างนะครับความสว่างคือหน้าจอสามารถปรับได้ แนะนำว่าให้พอดีพอดีนะครับ ถ้าเกิดปรับสว่างเกินไปจะทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วนะครับ สไตล์ตัวเปิดนะครับ ก็เป็นการเมนูครับ สามารถที่จะเลือกได้ว่าต้องการเมนูเป็นแบบ รูปแบบแบบไหนนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ Wallpaper ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น wallpaper แบบเคลื่อนไหวนะครับ แนะนำว่า ถ้าใช้นะครับ อาจจะทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วนะครับ เพราะว่าภาพพื้นหลังมันจะ มีการเคลื่อนไหวตลอดนะครับ อันนี้จะตั้งไม่ตั้งก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งก็แบตเตอรี่อาจจะหมดเร็วนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นผ้าพักหน้าจอนะครับ ว่าเราไม่ใช้ประมาณกี่วินาทีนะครับ จะให้ตัวนาฬิกานะครับพักหน้าจอนะครับ รูปแบบเสียงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้งสั่น ตั้งเสียงเงียบหรือตั้งสั่นทั้งเสียงได้นะครับ เหมือนมือถือเลยนะครับ ปิดตัวลงตัวนี้ก็คือเป็นการปิดเครื่องนะครับ กดตกลงปุ๊บนาฬิกาจะปิดนะครับ เครื่องมือที่ชัดเจนก็จะเป็นพวกไฟล์ cache นะครับ ในกรณีที่ โหลดอะไรโหลดพวกเพลงหรือโหลดพวกอะไรมาค้างไว้ เราสามารถล้าง cache ได้นะครับ ในกรณีที่นาฬิกาอาจจะทำงานหนักเกินไป หรือมีไฟล์ขยะเราอยากล้างล้างได้เลยนะครับ เมนูมากกว่านะครับ คลื่นระบายน้ำตัวนี้เอาไว้สำหรับนาฬิกาที่นาฬิกาอาจจะแบบ ล้างมืออาจจะโดนน้ำนะครับลำโพงอยู่ด้านล่าง ถ้ามีการกด ระบายน้ำนะครับ จะเป็นการสั่งให้นาฬิกาสั่นนะครับ จะมีเสียงด้วย เป็นการสั่นสะเทือนนะครับ อ่านะครับ อ่าอันนี้คือการ ระบายน้ำออกที่ขังจากลำโพงนะครับเผื่อบางทีแบบเสียงไม่ดังนะครับ สมมติว่ามันเสร็จแล้วก็ ข้อมูลอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีสามารถที่จะอัปเดตนะครับ ในกรณีที่มีเวอร์ชันใหม่ๆเหมือนมือถือเลยนะครับ กดอัปเดตไร้สายได้เลยนะครับอันนี้ก็จะมีบอกหมายเลข อี เอ็ม ไอ นะครับ หมายเลขเวอร์ชันนะครับ การตั้งค่าล็อกซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นการล็อกซิม ล็อกซิมก็คือล็อกเบอร์นะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าล็อกให้จำไม่ได้ ถ้าแนะนำก็ไม่ต้องไม่ต้องตั้งล็อกนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะจำไม่ได้ อันนี้คือการตั้งค่าวันที่วันเวลา แนะนำว่าให้ไปตั้งที่แอปพลิเคชันนะครับ ถ้ามาตั้งที่ตรงนี้นะครับ บางทีเวลามันจะไม่จำนะครับ ภาษาก็สามารถเลือกได้ครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ มาดูตัวต่อมาประวัตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการโทรเข้าโทรออกนะครับ เหมือนมือถือเลยนะครับ กล้องนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ วิธีการนะครับที่สวิตช์กล้องปัดขึ้นปัดลงนะครับปัดขึ้นปัดลงมันจะเป็นการสวิตช์สวิตช์กล้องนะครับ ถ่ายกดตรงกลางได้เลยนะครับ ออกสไลด์ออกได้เลย ข้อความก็จะเป็นเหมือนมือถือเลยในกรณีที่มีข้อความเข้ามานะครับ พวก message ต่างๆนะครับ ก็จะเช็คข้อมูลได้นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ในกรณีที่ด้านหลังนะครับ คิว อาร์ code ตัวนี้มันลอกนะครับ หรือว่าสแกนไม่ชัด ตัวนาฬิกานะครับเขาก็จะมีเมนู คิว อาร์ code โค้ดลงทะเบียนนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ด้านหลังเหมือนกัน ในกรณีที่อาจน้องใส่อาจจะโดนล้างมือหรือตัวนี้ครับอาจจะลอกนะครับหายนะครับ ตัวนี้ครับ อาจจะลอกหาย เราก็มาสามารถที่สแกนสแกนด้านหน้าตัวนี้ได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราถ่ายเอาไว้นะจะเป็นรูปภาพ ห้างสรรพสินค้าก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ สามารถที่จะโหลดเพิ่มเติมได้เลยเขาจะมี Google Translate แปลภาษานะครับ เครื่องคิดเลขปฏิทินนะครับ ไลน์ สามารถกดโหลดได้เลย ลองโหลดดูนะครับปุ๊บกำลังการติดตั้งนะครับ ก็จะกำลังเริ่มโหลดแล้วนะครับ มาดูตัวต่อมานะครับ ก้าวเดินนะครับ จะเป็นการนับก้าวนะครับ เปิดที่แอปพลิเคชัน เมื่อเราเปิดปุ๊บ มันก็มีก้าวเดินไปหนึ่งไปสองไปสามนะครับ เป็นการออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกมนะครับ บวกเลขนะครับหนึ่งบวก สองเท่ากับถูกหรือผิดก็จะมีเวลานะครับ เรากดปุ๊บก็จะแบบให้น้องฝึกสมองนะครับ เครื่องคิดเลข ตารางตัวนี้จะเป็นการตารางการเรียนการสอนนะครับ ว่าวันจันทร์อังคารน้องเรียนวิชาอะไรนะครับ เราตั้งที่แอปพลิเคชันนะครับ น้องก็มาดูที่ตัว ตัว นาฬิกาที่หน้าจอได้นะครับ Flashcard ตัวนี้ก็จะเป็นเกมนะครับ เป็นเกม ฝึกภาษานะครับ เป็นฝึกภาษาก็คือ อาจจะมีเสียงบอกนะครับ ภาษาอังกฤษ Master นะครับ อันนี้ผมอาจจะปรับเสียงเบา มันก็เลยจะเบานะครับ ถ้าเราไปปรับเสียงเยอะเสียงดังเรามาปรับเสียงดัง ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงที่เป็นมัลติมีเดีย ปริมาณ แล้วก็ประมาณสื่อนะครับเดี๋ยวปรับให้มัน เราไปดูใหม่อุ้ย เราปรับประมาณนี้นะครับ มาดู flashcard ใหม่ อ่าเสียงดังขึ้นนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกนะครับ เป็นหมวดหมู่ครอบครัวกับผลไม้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ นาฬิกาจับเวลานะครับ เครื่องคิดเลขนะครับ นี่สแกนหน้านะครับ เพลงนะครับ สามารถที่จะเอาเข้าเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็มาโปรแกรมเล่นวิดีโอนะครับ วิดีโอก็จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ นะครับ เครื่องบันทึกเสียงนะครับอันนี้เป็นวิดีโอนะครับ ก็คือเราถ่ายวิดีโอ ปฏิทินนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูเกี่ยวกับนาฬิกานะครับ ถ้าคุณลูกค้า ไม่เข้าใจการใช้งานขั้นตอนไหนนะครับ สามารถสอบถามช่องทางบริการหลังการขายได้นะครับ